โอเค ยินดีต้อนรับผู้รับชมทุกคนนะฮะยินดีต้อนรับผู้รับชมทุกท่านนะครับสำหรับใครที่เข้ามารับชมกันในวันนี้นะครับ วันนี้จะมาแปลกๆนิดนึง เพราะว่าเป็นคลิปที่แอดจะเห็นหน้าแอดเป็นส่วนใหญ่นะครับ ปกติมันจะไม่ได้เป็นแบบนี้นะครับ โอเค ก็ยินดีต้อนรับนะครับสำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปการ แจกของรางวัลฉลองครบรอบ หมื่น subscribe แล้วก็ฉลอง สอง ปีของช่องด้วยนะครับสำหรับใครที่เข้ามารับชมในวันนี้ก็ เข้ามาร่วมเฉลิมฉลองกับช่องแอดกีดได้นะครับสำหรับใครที่ผ่านไปผ่านมาแล้วก็เห็นช่องนี้เป็นครั้งเป็นครั้งแรกนะครับ ช่องนี้จะเป็นช่องที่ทำคอนเทนต์ข้อมูลเกี่ยวกับตัวเกม Honkai Impact สามนะครับไม่ว่าจะเป็นเทคนิคการเล่นนะครับหรือว่าอัปเดตกิจกรรมต่างๆ ภายในตัวเกม แล้วก็ live stream พูดคุยเกี่ยวกับตัวเกมนะครับ ก็ใครสนใจอยากเข้ามาสอบถามพูดคุยหรืออะไรร่วมสนุกหรืออะไรก็แล้วแต่ในช่องนะครับ ก็สามารถกดติดตาม เพื่อแจ้งรับข่าวสารข้อมูลรายละเอียดได้นะครับผมช่องทางหลักๆของแอดที่จะทำการอัปเดตข้อมูลส่วนใหญ่อยู่ใน YouTube นะครับเพราะงั้นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แอดด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจข้อมูลตรงนี้นะครับโอเค เราก่อนที่เราจะไปเริ่มการแจกของรางวัลแล้วก็รายละเอียดของของรางวัลแล้วก็เงื่อนไขต่างๆนะครับ เราในคลิปนี้นะครับเรามีสปอนเซอร์หลักอย่างเป็นทางการนะครับก็คือร้าน Two Cheap Top Up นะครับร้านรับเติมเกม Honkai Impact สามใน rate ราคาถูกนะครับผมทางร้านเขารับเติมเกม Honkai Impact สามแล้วก็เกมอื่นๆนะครับสำหรับใครที่สนใจอยากจะสอบถามเรื่อง rate ราคา หรือว่าอยากจะติดต่อขอเติมเพจเติมเกมหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับลิงก์ทางของทางร้านทำอยู่ใต้ description มีทั้ง Facebook Fanpage และ ไลน์ แอดคุณสามารถทักเข้าไปสอบถามรายละเอียดได้ ต่อมานะครับเรามาดูเรื่องรายละเอียดของกิจกรรมที่เราจะแจกของกันนะครับผม กิจกรรมที่เราจะแจกของเราจะแบ่งออกเป็น สอง กลุ่มนะครับก็คือ หนึ่งสำหรับผู้ติดตามทั่วไปนะครับและ สองสำหรับคนที่เป็น Membership นะครับเราขออนุญาต ชี้แจงรายละเอียดของรางวัลทั้งหมดก่อนนะครับของกลุ่มผู้ติดตามทั่วไปนะครับของรางวัลจะมีทั้งหมด แปด รางวัลนะครับของรางวัลก็จะไล่เรียงกันตามนี้นะครับรางวัลใหญ่สุดนะครับก็คือหมอน นะครับเป็นลายของน้องเอลิเซียนะครับหนึ่งใบนะครับมีแค่หนึ่งใบนะครับก็สำหรับผู้ที่ถูกรางวัลใหญ่นะครับ รางวัลที่สองและรางวัลที่สามนะครับจะเป็น standee ลายเอลิเซียกับลายน้องโมเบียสนะครับอย่างอีกอย่างละหนึ่งรางวัลนะครับสำหรับผู้ที่ถูกรางวัลที่สองกับรางวัลที่สามนะครับส่วนอีกห้ารางวัลที่เหลือจะเป็นบัตรเติมเกมนะครับ เข้าไปที่ ไอ ดี ของท่านเลยโดยตรงนะครับโดยระบบของทางร้าน Two Chip Top Up นะครับเป็นบัตรรายเดือนนะครับให้สำหรับผู้ที่โชคดีนะครับไปอีกคนละหนึ่งรางวัลมีห้ารางวัลนะครับอันนี้คือรายละเอียดของผู้ติดตามทั่วไปนะครับเงื่อนไขของคนที่อยากร่วมสนุกนะครับในในเหรียญรางวัลกลุ่มนี้นะครับก็คือหนึ่ง คุณกดไลค์วิดีโอนี้นะครับ ข้อสองนะครับแชร์คลิปวิดีโอนี้ออกไปใน ช่องทางโซเชียลมีเดียของคุณนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Fanpage หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับหนึ่งช่องทางนะครับแล้วแคปหน้าจอที่แชร์วิดีโอนี้ออกไปมานะครับผม สามนะครับพิมพ์รายละเอียดลงไปในคอมเมนต์ของ คลิปวิดีโอนี้นะครับว่า ฉลอง หมื่น sub นะครับที่ช่องคอมเมนต์ของใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับและ สี่นะครับส่งหลักฐานรายละเอียดทั้งหมดนะครับเข้ามาที่อีเมลที่ขึ้นอยู่ด้านหน้าจอของทุกท่านตอนนี้นะครับอีเมลจะขึ้นอยู่ที่หน้าจอของทุกท่านณตอนนี้นะครับพร้อมระบุข้อมูลนะครับตามรายละเอียดดังนี้ในอีเมลนะครับ หนึ่ง รูปหลักฐานที่คุณแชร์นะครับก็จะมีสามรูปนะครับหนึ่งรูปตัวละครของคุณนะครับหน้ายานของคุณเข้าไปที่ให้คุณกดเข้าไปที่เมนูด้านซ้ายนะครับมันจะมีชื่อ ไอ ดี ของกัปตันอยู่กดเข้าไปแล้วก็แคปหน้านั้นมาที่เห็น ไอ ดี ของตัวคุณนะครับหนึ่งรูปนะครับอันนั้นหนึ่งรูปรูปที่สองคือรูปที่คุณแชร์ออกไปในสื่อโซเชียลมีเดียของคุณนะครับอีกหนึ่งรูปรูปที่สามคือแคปหน้าจอที่คุณโพสต์คอมเมนต์นะครับอีกหนึ่งรูปอันนี้คือสามรูปนะครับใส่เข้ามาในอีเมลข้อความในอีเมลนะครับให้ระบุ หัวข้อเมลนะครับระบุว่า ฉลอง หมื่น subscribe ช่อง Gez นะครับ Gez Moto ช่อง Gez Moto นะครับก็คือตามรายชื่อช่องของ YouTube นะครับนั่นคือหัวข้อเมลแล้วก็ ในรายละเอียดเมลให้พิมพ์เป็นชื่อ นะครับที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรศัพท์เพราะว่าถ้าคุณถูกรางวัล ของพัสดุของคุณจะถูกส่งไปตามชื่อที่อยู่นี้นะครับถ้าคุณถูกรางวัลของจะส่งไปตามชื่อที่อยู่นี้นะครับและก็พิมพ์ ยู ไอ ดี ของคุณนะครับในตัวเกมเข้ามานะครับ ยู ไอ ดี อะไรนะครับแล้วก็เซิร์ฟเวอร์ที่คุณเล่นคือเซิร์ฟเวอร์ไหนนะครับพิมพ์รายละเอียดเข้ามานะครับพร้อมแนบรูปหลักฐานทั้งสามรูปนั้นแล้วส่งมาที่อีเมลด้านล่างนี้นะครับนั่นคือกิจกรรมเงื่อนไขการร่วมสนุกของกิจกรรมนะครับส่วน การประกาศของรางวัลนะครับแล้วก็ระยะเวลาของกิจกรรมนะครับการประกาศของรางวัลนะครับเราจะทำการประกาศของรางวัลในวันที่สิบเอ็ด ธันวาคมปีสองพันยี่สิบสองนะครับระยะเวลาการหมดเขตการร่วมสนุกก็คือเที่ยงคืนของคืนวันศุกร์ที่เก้านะครับก่อนหน้านั้นแอดจะมีการอัปเดตรายชื่อที่หน้าชุมชนของตัวช่องนะครับรางวัลกลุ่มที่สองนะครับรางวัลของผู้ติดตามนะครับรางวัลของ Membership นะครับที่สนับสนุนช่อง Gez มาอย่างยาวนานนะครับผมรางวัลของผู้ติดตามนะครับรางวัลก็คือ มีหกรางวัลรางวัลแรกนะครับจะเป็นกล่องของ จะเป็นกล่องฉลองตรุษจีนของปี สองพันยี่สิบสอง นี้นะครับเป็นกล่อง Limited Edition ตอนนี้หาไม่ได้แล้วนะครับแอดมีอยู่กล่องหนึ่งนะครับ ข้างในจะประกอบด้วย standee สามตัวนะครับ standee สามตัวพร้อมกับอุปกรณ์พวกของตรุษจีนนะครับพวกแบบเอ่อแผ่นป้ายแผ่นอะไรตรุษจีนอะไรประมาณนี้นะครับตามภาพที่ขึ้นอยู่ตอนนี้นะครับลักษณะสินค้าลักษณะของรางวัลก็ตามภาพที่ขึ้นอยู่ตอนนี้นะครับหนึ่งรางวัลส่วนอีกห้ารางวัลที่เหลือจะเป็นบัตรรายเดือนเหมือนกันนะครับอีกห้ารางวัลนะครับสำหรับ บุคคลที่ กดสนับสนุนติดตามช่องแอดมาอย่างยาวนานนะครับผมสำหรับเงื่อนไขของผู้ที่สนับสนุนติดตามของแอดนะครับไม่มีครับคุณไม่ต้องทำอะไรครับคุณสามารถร่วมสนุกได้เลยรายชื่อของคุณจะถูกเด้งเข้าไปในกลุ่มผู้ติดตามธรรมดาโดยอัตโนมัตินะครับแต่สำหรับคนที่เป็น Membership แอดจะมีการทักส่วนตัวเข้าไปเพื่อขอรายละเอียดสมมติว่าคุณถูกรางวัลนะครับสำหรับกิจกรรมนะครับทั้งสองกลุ่มนี้นะครับถ้าคุณเป็นอยู่ในกลุ่ม Membership คุณจะมีโอกาสได้รับของรางวัลทั้งในผู้ติดตามทั่วไปแล้วก็สำหรับกลุ่ม Membership ด้วยนะครับมันเป็นสิทธิพิเศษนะครับส่วนคนที่เข้ามาร่วมกิจกรรมทั่วไปคุณก็จะลุ้นแค่ในของที่ติดตามทั่วไปเท่านั้นนะครับ สำหรับใครที่ผ่านไปผ่านมานะครับก็อย่าลืมนะครับเข้ามาร่วมสนุกกิจกรรมนี้ได้นะครับกิจกรรมนี้ก็เน้นย้ำอีกครั้งรายละเอียดของกิจกรรมเงื่อนไขต่างๆที่เราจะต้องกรอกลงไปในกิจกรรมนะครับแอด ทิ้งรายละเอียดไว้ที่ด้านล่างใต้ description ให้แล้วหรือว่าคุณจะดูในวิดีโอตอนนี้ก็ได้แอดจะพิมพ์รายละเอียดมาให้ในคลิปอยู่แล้วนะครับ ให้เรียบร้อยเนาะแล้วก็ขอบคุณทุกคนสำหรับแรงสนับสนุนของทุกท่านนะครับที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันมาอย่างยาวนานนะครับบางคนก็เปิดดูกันมาตั้งแต่ช่องเปิดใหม่ๆนะครับบางคนก็อยู่กันมานานแล้วนะครับผม ขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับสำหรับวันนี้ เรื่องกิจกรรมการแจกของแอดก็ขอเอาไว้ประมาณนี้นะครับส่วนใครจะเป็นผู้โชคดีหรืออะไรยังไงเราก็มาเจอกันได้วันที่วันอาทิตย์ที่สิบเอ็ดธันวาคมนะครับสำหรับวันนี้แอดขอตัวไว้เท่านี้ก่อนโชคดีทุกคนไปละบ๊ายบาย